สวัสดีครับ ผมอมรทองเมืองหลวง ช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ มีข่าวดีจากทาง Sony Thai ครับว่าทาง Sony Singapore เขาจะเชิญผมไปการแข่งขันกีฬาระดับโลกครับเป็นการแข่งขันกีฬาทางน้ำชิงแชมป์โลกนะก็จะเป็น World Aquatics Championship 2025 ที่สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพนี่ครับผมจะไปวันที่ 30 กรกฎาคมถึงวันที่ 1 สิงหาคมครับ เป็นกิจกรรมที่เจ๋งมากก็เป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ถือเป็นโอกาสดีของผมจริงที่ได้รับเชิญจาก Sony Singapore นะครับคิดว่าภายในงานเนี่ยผมอาจจะได้เจอกับช่างภาพระดับโลกรวมถึงการเวิร์กช็อปหรือว่าจะเป็นแนวคิดเทคนิคของช่างภาพในระดับสูงๆระดับ professional ขนาดนั้นรวมถึงนักกีฬาว่ายน้ำระดับโลกที่เราจะเห็นการแข่งขันเขาจริงๆเลยแล้วก็พื้นที่การทำงานของช่างภาพ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีของผมจริงๆ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาเชิญผมในครั้งนี้ครับก็เดี๋ยวดูนะว่าผมไปเนี่ยผมจะได้อะไรกลับมาบ้าง ก็คิดว่าจะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย ผมไปถ่ายด้วยนะครับ ก็จะมีวันที่ไปถ่ายภาพด้วย เพราะฉะนั้นผมเอาอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าผมเอาอุปกรณ์อะไรไปบ้าง ไปเลย